แล้วก็ถอดท่อไอเสียออกก่อนเลยครับแล้วก็ถอดล้อออกมา ถอดล้อออกมาเสร็จเราก็มางัดยางก่อนเลยครับ งัดยาง งัดยางนอกงัดยางใน แล้วก็งัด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 ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดออกมา เอายางในออกมา แล้วก็นำค้อนพลาสติกมาทุบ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 แล้วก็มาตัดซี่ลวดให้มันออกให้หมดแล้วก็มาร้อยซี่ลวดใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ด้วยวงล้อ ที่ลูกค้าซื้อมาให้ใหม่ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งซี่ลวดครับ พอตั้งเสร็จก็จะกลมแบบนี้ครับ แล้วก็มา งัดยางเข้ากัน แล้วก็มานำมาใส่รถที่ ลูกค้านำมาให้ ซ่อมนะครับ ปี้ใส่ล้อใส่ท่อ เป็นอันเสร็จพิธีครับ